คุณเคยเชื่อไหมว่าเวลาที่คุณเข้านอนในแต่ละคืนอาจมีผลต่ออายุขัยของคุณ ฟังดูเหมือนไม่น่าเชื่อ แต่ความจริงแล้ววิทยาศาสตร์ได้พิสูจน์เรื่องนี้ไว้แล้ว ช่วงเวลาที่คุณหลับไม่ใช่แค่นิสัยประจำวันเท่านั้น แต่เป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้ร่างกายฟื้นฟู ซ่อมแซม และดูแลสุขภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังอายุ หกสิบ ปี ฉันรู้ว่าผู้สูงอายุหลายคนเนี่ยมักบ่นว่าฉันก็นอนเร็วแล้วนะ แต่พอตื่นเช้าขึ้นมาก็ยังรู้สึกเหนื่อยเพลียไม่มีแรง แต่ความจริงแล้วปัญหานี้ไม่ได้เกิดจากความขี้เกียจหรือเพราะอายุมากขึ้นจนร่างกายอ่อนแอ สาเหตุลึกๆกลับอยู่ที่เวลาเข้านอน ไม่ใช่แค่จำนวนชั่วโมงที่นอน นักวิทยาศาสตร์ได้อธิบายว่าร่างกายของมนุษย์โดยเฉพาะในวัยสูงอายุทำงานตามนาฬิกาชีวภาพตามธรรมชาติ ซึ่งถูกกำหนดมาตั้งแต่หลายพันปีก่อน ก่อนจะมีนาฬิกาปลุกหรือไฟฟ้าเสียอีก อวัยวะแต่ละส่วนในร่างกายมีเวลาทำงานของตัวเอง และเมื่อเรานอนผิดจังหวะ ผลที่ตามมาไม่ใช่แค่การนอนน้อย แต่คือการสูญเสียโอกาสทองในการฟื้นฟูที่ร่างกายต้องการ เพื่อรักษาสุขภาพให้แข็งแรง มีงานวิจัยหนึ่งที่เผยแพร่ใน European Heart Journal พบว่าผู้ที่เข้านอนระหว่าง สี่ทุ่มถึง ห้าทุ่ม มีความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือดต่ำกว่า เมื่อเทียบกับผู้ที่นอนดึกเกินไปหรือนอนเร็วเกินไปเนี่ย นี่ไม่ใช่คำแนะนำลอยๆ แต่เป็นผลจากการติดตามผู้ใหญ่เกือบ เก้าหมื่น คน เป็นเวลาหลายปี ดังนั้นในการดูแลสุขภาพยามชรา การนอนหลับไม่ใช่แค่มีไว้ก็ดีนะฮะ แต่เป็นเหมือนยาที่ทรงพลังที่คุณต้องใช้ทุกวัน และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการให้ร่างกายได้พักผ่อนในเวลาที่เหมาะสม ในตอนต่อไป ฉันจะเล่าให้คุณฟังถึง หก เหตุผลว่าทำไมเวลาเข้านอนจึงสามารถกำหนดสุขภาพและอายุขัยได้ พร้อมเรื่องจริงจากผู้คนที่เคยพลาด และทันเวลาเปลี่ยนแปลง ขอเชิญคุณติดตามต่อไป หนึ่ง หัวใจฟื้นฟูอย่างเงียบๆได้ ก็ต่อเมื่อคุณนอนตรงเวลา คุณรู้ไหมว่า หัวใจไม่ได้ทำงานตลอดทั้งวัน ทั้งคืนอย่างเดียว แต่มันยังมีช่วงเวลาพิเศษสำหรับการพักฟื้นและซ่อมแซมตัวเอง นั่นคือช่วงเวลาประมาณ สี่ทุ่มถึงตีสอง ซึ่งถือเป็นช่วงเวลาทองที่หัวใจควรได้พักและฟื้นตัว ในช่วงเวลานี้ ร่างกายจะเข้าสู่ภาวะฟื้นฟูลึก ความดันโลหิตลดลง อัตราการเต้นของหัวใจช้าลง และหลอดเลือดได้ผ่อนคลาย หลังจากต้องรับภาระมาทั้งวัน แต่ถ้าคุณเข้านอนหลังห้าทุ่มเป็นประจำ หรือแม้แต่หลังเที่ยงคืน หัวใจก็จะไม่ได้รับเวลาฟื้นฟูอย่างเพียงพอ มันยังคงต้องทำงาน ทั้งที่ควรจะได้พักแล้ว ผู้สูงอายุหลายคนมักคิดว่า ฉันนอนแค่ ห้าชั่วโมงก็พอแล้ว แต่ความจริงแล้วนั่นไม่ใช่สัญญาณของสุขภาพที่ดี กลับเป็นสัญญาณว่าร่างกายกำลังฝืนทนกับการพักผ่อนไม่เพียงพออย่างเงียบๆ งานวิจัยหนึ่งที่ตีพิมพ์ใน Journal of the American College of Cardiology ได้ติดตามคนหลายหมื่นคน และพบว่า ผู้ที่เข้านอนหลังเที่ยงคืนมีความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจสูงขึ้นถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับผู้ที่นอนในช่วงสี่ทุ่มถึงห้าทุ่มแม้จะนอนรวมแล้วได้จำนวนชั่วโมงเท่ากันก็ตาม สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าไม่ใช่แค่นอนให้ครบชั่วโมงก็พอแต่ต้องนอนให้ตรงเวลาร่างกายของเรา ทำงานตามจังหวะธรรมชาติและเมื่อคุณนอนฝืนจังหวะนั้นคุณกำลังบังคับให้หัวใจทำงานผิดเวลา การฟื้นฟูของหัวใจไม่สามารถชดเชยได้ด้วยวิตามินการออกกำลังกายหรืออาหารดีๆหากคุณยังคงเข้านอนดึกทุกคืนบางครั้ง แค่การนอนก่อนห้าทุ่มก็อาจเป็นยาที่มีค่าที่สุดสำหรับหัวใจให้แข็งแรงและอยู่กับคุณไปอีกนาน ลองเริ่มเปลี่ยนตั้งแต่คืนนี้ให้ร่างกายได้พักผ่อนในเวลาที่มันต้องการจริงๆเพียงไม่กี่ชั่วโมงอันเงียบสงบก่อนเที่ยงคืนอาจช่วยให้หัวใจของคุณฟื้นฟูและแข็งแรงขึ้นทุกวัน สอง ทำความสะอาดสมอง ความลับของจิตใจที่ปลอดโปร่งตอนที่เรายังหนุ่มสาวเราอาจนอนดึกได้โดยไม่รู้สึกถึงผลกระทบชัดเจนแต่เมื่ออายุเกินหกสิบปีไปแล้วทุกชั่วโมงที่นอนผิดเวลาจะทิ้งร่องอยไว้กับความจำความสดใสและสภาพจิตใจของคุณในเช้าวันถัดไป คุณรู้หรือไม่ว่าตั้งแต่สี่ทุ่มถึงตีหนึ่ง สมองจะเริ่มเข้าสู่กระบวนการทำความสะอาดตามธรรมชาตินักวิทยาศาสตร์เรียกกระบวนการนี้ว่าการทำความสะอาดของระบบน้ำหล่อสมอง ในช่วงเวลานี้ ของเหลวในสมองจะไหลเวียนแรงขึ้น ช่วยพัดพาของเสีย สารพิษ และโปรตีนส่วนเกินที่สะสมมาตลอดทั้งวันออกไป ถ้าคุณเข้านอนดึกกระบวนการนี้จะ สั้นลง หรืออาจไม่เกิดขึ้นเลยผลที่ตามมาคือ ความจำแย่ลงสมองมึนงงอารมณ์หงุดหงิดง่ายอาการอย่างลืมชื่อ คนคุ้นเคยพูดซ้ำๆหรือรู้สึกว่าหัวตื้อในตอนเช้าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากอายุเพียงอย่างเดียวแต่ส่วนใหญ่ มาจากการที่สมองไม่ได้รับการทำความสะอาดในเวลาที่เหมาะสมจากงานวิจัยหลายชิ้นพบว่าการนอนก่อนเที่ยงคืนหนึ่งชั่วโมงมีคุณค่าในการฟื้นฟูร่างกายเทียบเท่ากับการนอนหลังเที่ยงคืนสองชั่วโมงนั่นหมายความว่าการนอนตั้งแต่สี่ทุ่มดีกว่าการนอนตอนตีหนึ่งมากแม้จะนอนรวมแล้วได้ชั่วโมงเท่ากันก็ตามเมื่อคุณนอนตรงเวลาสมองจะได้รับการฟอกล้างอย่างอ่อนโยนทุกคืนกระบวนการนี้ยังช่วยลดความเสี่ยงของการสะสมโปรตีนบางชนิดที่เกี่ยวข้องกับ โรคอัลไซเมอร์และภาวะสมองเสื่อมซึ่งเป็นโรคที่พบได้บ่อยในผู้สูงอายุดังนั้นหากช่วงนี้คุณรู้สึกขี้ลืมสมาธิสั้นหรือสดใสไม่เหมือนเดิมในตอนเช้าลองเริ่มจากการปรับเวลาเข้านอนเนี่ยเพียงแค่นอนในช่วงสี่ทุ่ม ถึงห้าทุ่มสมองของคุณจะตอบแทนด้วยเช้าที่ปลอดโปร่งอารมณ์มั่นคงและความคิดที่ชัดเจนขึ้นลองคิดง่ายๆว่าการนอนตรงเวลาคือการช่วยให้สมองได้ซักล้าง ความเหนื่อยล้าของทั้งวันเพื่อให้คุณตื่นขึ้นมาอย่างสดชื่น และใช้ชีวิตอย่างแข็งแรงในทุกๆวัน สาม นาฬิกาฮอร์โมน ความสมดุลของร่างกาย เริ่มจากการนอนให้ตรงเวลาหลังอายุ หกสิบ ปีเนี่ยหลายคนเริ่มรู้สึกว่าร่างกายดูเข้าใจยากขึ้น น้ำหนักขึ้นง่าย เหนื่อยง่าย แม้กินอาหารพอดี หรือรู้สึกหมดแรง ทั้งองค์ที่ไม่ได้ทำอะไรหนัก สิ่งสำคัญคือการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากอายุอย่างเดียว แต่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับการนอนหลับ และจังหวะของฮอร์โมนในร่างกาย ร่างกายของเรา ทำงานตามนาฬิกาฮอร์โมนที่แม่นยำมาก ตั้งแต่ประมาณสามทุ่มถึงเที่ยงคืน ร่างกายจะเริ่มหลั่งฮอร์โมนที่ชื่อว่าเมลาโทนิน ฮอร์โมนตัวนี้ทำหน้าที่บอกให้ร่างกายรู้ว่าถึงเวลาพักผ่อนและฟื้นฟูแล้ว เมลาโทนินไม่ได้ช่วยแค่ให้หลับง่ายขึ้น แต่ยังกระตุ้นกระบวนการซ่อมแซมหลายอย่างในร่างกาย เช่น ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยปรับสมดุลการเผาผลาญของต่อมไทรอยด์เนี่ยนะฮะ ช่วยลดฮอร์โมนความเครียดจากต่อมหมวกไตนะครับ แต่ถ้าคุณนอนดึกโดยเฉพาะหลังเที่ยงคืนเนี่ยแม้เมลาโทนินจะยังหลั่งออกมา แต่มันกลับทำงานได้ไม่เต็มที่ เพราะร่างกายยังตื่น ยังดูโทรทัศน์หรือเล่นโทรศัพท์ ฮอร์โมนที่ควรใช้ในการฟื้นฟูและลดการอักเสบ จึงถูกใช้ไปอย่างน่าเสียดาย การนอนดึกไม่เพียงทำให้รู้สึกเหนื่อย แต่ในระยะยาวยังอาจทำให้ระบบเผาผลาญแปรปรวน ความดันโลหิตสูง ภาวะดื้อต่ออินซูลิน ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของโรคเบาหวาน และยังเร่งให้ร่างกายเสื่อมเร็วขึ้น สิ่งสำคัญที่คุณควรจำไว้คือ ฮอร์โมนไม่ได้ฟังนาฬิกาปลุก แต่ ฟังแสงและจังหวะธรรมชาติของร่างกาย เมื่อฟ้ามืดร่างกายควรเข้าสู่โหมดพักผ่อน และวิธีที่ง่ายที่สุด คือการเข้านอนก่อนสี่ทุ่มครึ่ง อย่ารอให้สุขภาพแย่ลงก่อนแล้วค่อยเปลี่ยน เริ่มตั้งแต่วันนี้ด้วยการให้คุณค่ากับการนอนหลับ เหมือนเป็นวิธีที่ร่างกายใช้ปรับสมดุลให้ตัวเอง เพราะไม่มียาตัวไหนจะช่วยปรับฮอร์โมนได้ดีเท่ากับการนอนให้ถูกเวลาถูกจังหวะในทุกๆคืน สี่ ระบบภูมิคุ้มกันเวกลางคืนที่เงียบๆคอยปกป้องคุณในยามหลับ คุณอาจไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้มาก่อน แต่ความจริงคือร่างกายของเราต่อสู้กับโรคภัยได้แข็งแรงที่สุด ไม่ใช่ตอนที่เราตื่น แต่เป็นตอนที่เรากำลังหลับ และการต่อสู้นี้จะได้ผลจริงก็ต่อเมื่อเรานอนในเวลาที่เหมาะสม ตั้งแต่ประมาณสี่ทุ่มถึงตีสอง ระบบภูมิคุ้มกันจะเข้าสู่ช่วงทำงานสูงสุด ร่างกายจะเริ่มสร้างสารสำคัญที่ช่วยลดการอักเสบกำจัดไวรัสแบคทีเรีย และแม้แต่เซลล์ที่ผิดปกติในร่างกาย หากคุณนอนดึกเป็นประจำ หรือเข้านอนหลังเที่ยงคืน เท่ากับคุณกำลังลดเวลาทำงานอันมีค่าของระบบภูมิคุ้มกันโดยไม่รู้ตัว ผลที่ตามมาคือป่วยง่าย เป็นหวัดบ่อย ฟื้นตัวช้าหลังเจ็บป่วย หรือรู้สึกอ่อนเพลียอยู่เสมอ โดยไม่ทราบสาเหตุ มีงานวิจัยในผู้สูงอายุพบว่าผู้ที่นอนก่อนห้าทุ่ม มีการตอบสนองของภูมิคุ้มกันหลังฉีดวัคซีนสูงเกือบเป็นสองเท่า เมื่อเทียบกับผู้ที่นอนดึก เรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าการนอนตรงเวลาไม่เพียงช่วยให้ร่างกายแข็งแรง แต่ ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันโรคอีกด้วย ผู้สูงอายุจำนวนมากมักคิดว่าการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆ ความเหนื่อยล้า หรืออาการปวดเมื่อยเป็นเรื่องธรรมดาของวัย แต่ความจริงแล้วอาการเหล่านี้จำนวนมากสามารถดีขึ้นได้ เพียงแค่ปรับเวลาเข้านอนให้เร็วขึ้นในแต่ละคืน ลองนึกภาพระบบภูมิคุ้มกัน เหมือนกองทัพเงียบ กลางวันเตรียมตัว กลางคืนลงมือทำงาน แต่ถ้าคุณนอนดึก คุณกำลังทำให้กองทัพนี้ออกปฏิบัติการช้า ทำงานไม่เต็มที่ หรือเหนื่อย ก่อนจะเริ่มภารกิจด้วยซ้ำ ดังนั้นหากคุณอยากแข็งแรงขึ้น ป่วยน้อยลง และฟื้นตัวได้เร็วขึ้นหลังการเจ็บป่วยหรือการผ่าตัด ให้มองว่าการนอนเร็วคือส่วนหนึ่งของยาธรรมชาติ เพียงแค่นอนก่อนห้าทุ่ม ร่างกายจะจัดการส่วนที่เหลือให้เอง อย่างเงียบๆ แต่ทรงพลังมาก ห้า จังหวะชีวภาพของการย่อยอาหาร อย่าปล่อยให้ตับต้องทำงานหนักเพราะคุณนอนดึก หลายคนคิดว่าระบบย่อยอาหารทำงานเฉพาะตอนกลางวัน แต่ความจริงแล้วในตอนกลางคืน อวัยวะย่อยอาหารจะเริ่มกะการทำงานอีกแบบหนึ่ง ไม่ใช่เพื่อย่อยอาหาร แต่เพื่อขับพิษทำความสะอาดและฟื้นฟูตัวเอง ช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มถึงตีหนึ่งเป็นช่วงที่ตับเริ่มกำจัดสารพิษออกจากเลือด ปรับสมดุลไขมันในร่างกาย และช่วยดูแลสมดุลของฮอร์โมนต่างๆ แต่เงื่อนไขสำคัญคือ คุณต้องกำลังหลับและหยุดการย่อยอาหารมาหลายชั่วโมงแล้ว หากคุณนอนดึกหรือกินของว่างตอนกลางคืนแม้จะเป็นเพียงชาอุ่นๆ หรือขนมเล็กน้อย คุณก็กำลังบังคับให้ตับ และกระเพาะต้องทำงานต่อ แทนที่จะได้พักผ่อนระยะยาว จะทำให้เกิดอาการท้องอืด ย่อยยาก นอนหลับไม่ลึก และตื่นขึ้นมากลางดึกบ่อยครั้ง ผู้สูงอายุจำนวนมากบ่นว่า มีอาการแสบร้อนกลางอก เรอเปรี้ยว หรือตื่นเช้ามาแล้วยังรู้สึกเหนื่อยทั้งที่คิดว่าตัวเองนอนเร็วแล้ว ในหลายกรณี สาเหตุไม่ได้มาจากโรคร้ายแรง แต่เกิดจากการกินมื้อเย็นช้า หรือการเข้านอนดึกเกินไป ทำให้ตับไม่มีเวลาฟื้นฟูอย่างเพียงพอ คุณอาจไม่รู้สึกถึงผลกระทบในทันที แต่เมื่อเวลาผ่านไป การนอนดึกจะค่อยๆบั่นทอนสุขภาพ ตับซึ่งเป็นอวัยวะที่ทำงานเงียบที่สุด จะค่อยๆแบกรับภาระหนัก ส่งผลต่อการย่อยอาหาร ภูมิคุ้มกัน และพลังงานในชีวิตประจำวัน หากคุณอยากมีระบบย่อยอาหารที่แข็งแรง ผิวพรรณสดใส และตื่นเช้ามาอย่างสบายตัว ลองเริ่มจากการกินมื้อเย็นให้เร็วขึ้น ควรก่อนหนึ่งทุ่ม และเข้านอนก่อนสี่ทุ่มครึ่ง เพื่อให้ตับและกระเพาะได้มีเวลาฟื้นฟูอย่างเต็มที่ เพียงแค่ปรับเวลาอาหาร และเวลานอนเล็กน้อย คุณจะรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน นอนหลับลึกขึ้น ท้องเบาสบายขึ้น และเช้าขึ้นมาสดใสมากขึ้น นี่คือการดูแลตับฮีโร่เงียบของร่างกาย ด้วยวิธีเรียบง่าย โดยไม่ต้องพึ่งยา หก ฟื้นฟูอารมณ์ ให้จิตใจได้ผ่อนคลายหลังวันอันยาวนาน หลังจากวันที่เต็มไปด้วยความกังวล คุณเคยไหมที่นอนบนเตียงแล้วพลิกไปมานอนไม่หลับสักที หรือบางเช้าตื่นขึ้นมาแล้วยังรู้สึกไม่สบายใจ หงุดหงิดหรือว่างเปล่าโดยไม่รู้สาเหตุ เรื่องเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องเป็นโรคหรือเป็นเพราะอายุที่มากขึ้นเสมอไป แต่อาจเป็นเพียงเพราะจิตใจของคุณยังไม่ได้พักผ่อนในเวลาที่เหมาะสม หลังสี่ทุ่ม ระบบประสาทจะเริ่มปลียนเข้าสู่โหมดฟื้นฟูอารมณ์ ฮอร์โมนความเครียดอย่างคอร์ติซอลจะค่อยๆลดลง และเปิดทางให้ฮอร์โมนอย่างเซโรโทนินและโดพามีน ซึ่งช่วยให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย สงบ และมองโลกในแง่ดีมากขึ้น แต่ถ้าคุณนอนดึกโดยเฉพาะหลังเที่ยงคืน ร่างกายจะยังคงหลั่งคอร์ติซอลต่อไป ฮอร์โมนนี้ทำให้คุณตื่นตัว แต่ก็ทำให้เกิดความกังวล ใจไม่สงบ และนอนหลับไม่ลึก เมื่อเป็นเช่นนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า คุณอาจรู้สึกว่าตัวเองใจร้อนได้ง่าย คิดลบมากขึ้น และหาความสุขจากเรื่องเล็กๆ ได้น้อยลง สำหรับผู้สูงอายุ การนอนให้ตรงเวลายิ่งมีความสำคัญมาก การนอนหลับลึกในช่วงเวลาที่เหมาะสม ไม่เพียงช่วยให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น แต่ยังช่วยชำระล้างความกังวลที่ค้างคาอยู่ในใจ เป็นช่วงเวลาที่สมองได้ค่อยๆ คลี่คลายอารมณ์และความทรงจำที่ยังจัดการไม่เสร็จในระหว่างวัน เพียงแค่คุณเข้านอนก่อนสี่ทุ่มครึ่งเป็นประจำ คุณจะเริ่มรู้สึกได้ถึงเช้าที่สงบมากขึ้น ไม่ต้องตื่นมาพร้อมความสับสนหรือความว่างเปล่า แต่กลับรู้สึกผ่อนคลาย เบาสบาย และมีสติแจ่มใส อารมณ์ด้านลบจะไม่เข้ามาควบคุมคุณได้ง่ายเหมือนเดิม ลองมองว่าการนอนเร็วคือของขวัญชิ้นหนึ่งสำหรับจิตใจ เมื่อคุณปล่อยให้จิตใจได้พักในเวลาที่ควร คุณกำลังดูแลสุขภาพใจของตัวเอง ซึ่งสำคัญไม่แพ้สุขภาพกายเลย และจากนั้นทุกเช้าใหม่จะเริ่มต้นด้วยใจที่มั่นคงขึ้น ความรู้สึกเบาสบายขึ้น และความสุขในการใช้ชีวิตที่ลึกซึ้งกว่าเดิม การนอนหลับยาฟื้นฟูร่างกายและจิตใจอย่างครบถ้วนหลังอายุ หกสิบ ปี เพื่อนที่รัก เมื่อมาถึงตรงนี้คุณคงเห็นแล้วว่า การนอนหลับไม่ใช่แค่ช่วงเวลาพักผ่อนธรรมดา แต่คือกระบวนการฟื้นฟูทั้งร่างกายและจิตใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อก้าวเข้าสู่วัยสูงอายุ ทุกคืนที่คุณนอนตรงเวลา หัวใจจะได้พักฟื้น สมองได้รับการทำความสะอาด ฮอร์โมนกลับมาสมดุล ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรงขึ้น ตับได้ขับพิษ และจิตใจได้รับการฟื้นฟู กระบวนการสำคัญเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อคุณเข้านอนในเวลาที่เหมาะสม ส่วนใหญ่มักเป็นก่อนสี่ทุ่มครึ่ง เมื่อยังหนุ่มสาว เราอาจยอมแลกเวลานอนกับการทำงาน การดูแลลูก หรือภาระครอบครัว แต่เมื่อมาถึงวัยนี้ การนอนหลับไม่ใช่แค่มีแล้วก็ดี หากแต่เป็นส่วนหนึ่งของการดูแลสุขภาพตามธรรมชาติที่ร่างกายต้องการทุกวัน การนอนตรงเวลาอาจไม่เห็นผลทันทีเหมือนการกินยา แต่หากทำต่อเนื่องเพียงไม่กี่สัปดาห์ คุณจะเริ่มรู้สึกว่าเช้าแต่ละวันเบาสบายขึ้น อารมณ์มั่นคงขึ้น ความคิดแจ่มใสขึ้น และร่างกายแข็งแรงขึ้น โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งอาหารเสริมเพิ่ม สิ่งที่น่ามหัศจรรย์คือ สุขภาพที่แท้จริงมักไม่ได้อยู่ในเรื่องซับซ้อน แต่อยู่ในทางเลือกง่ายๆ ที่เราทำซ้ำทุกวัน และการเข้านอนให้เร็ว คือหนึ่งในทางเลือกที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังที่สุด คืนนี้ลองเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย ปิดโทรทัศน์ให้เร็วขึ้น วางโทรศัพท์ลง ปิดไฟ และปล่อยให้ร่างกายได้พักผ่อนในเวลาที่ธรรมชาติกำหนดไว้ เพียงแค่ทำอย่างสม่ำเสมอ ร่างกายจะรู้วิธีดูแลและเยียวยาตัวเอง โดยที่คุณไม่ต้องพยายามมากเกินไป ขอบคุณที่ร่วมเดินทางมาจนถึงตอนท้าย หวังว่าคุณจะได้นำอย่างน้อยหนึ่งสิ่งเล็กๆ จากสิ่งที่อ่านไปปรับใช้ และจากนั้นเริ่มสัมผัสการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น อย่างอ่อนโยนแต่ลึกซึ้งในทุกเช้าของชีวิตคุณเอง